มาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราบิดรูบิกเร็วๆอยู่เนี่ยแล้วแล้วคุณผู้ชมคิดว่าเขาเห็นอะไรมั่งเพราะว่าเวลาบิดเร็วๆอยู่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองแก้ให้ดูก่อนนะครับ ผมเล่นแบบไม่ดูลูกนะครับ โอเคแล้วคุณผู้ชมคิดว่ามันจะเป็นยังไงถ้าเกิดว่า ผมไม่ชอบรูบิก pyraminx ก็คือมันบิดมุมอย่างนี้เวลาเวลาไปแข่งนะครับ และ รุ่นที่ผมใช้อยู่มันก็เป็นรุ่นที่ไม่ได้แพงมากนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมันมันจะมันจะมันก็ดีแหละ แต่ว่ามันมันมันถูกไงฮะ ผมเลยซื้อรุ่นนี้มาก่อนนะฮะ แล้วก็ ผมไม่รู้ชื่อรุ่นนะ แต่ว่า ผมคิดว่ามันก็ดีนะครับ เฮ้
ยอมรับเลยว่าเป็นเป็นผู้เข้าแข่งขันที่ทำให้ผมแบบเสียอาการที่สุดเลย คือ หน้าตา
เอ่มผมก็ใส่น้ำยาไอ อันนั้นไปเหมือนกันนะครับ
ที่แบบไม่เคยเห็นแบบ
อืมน้ำยามันก็ดูแบบใส่แล้วมันก็ลื่นนะครับ
แล้วพอเป็นเพลงเนี้ย ด้วยจริตจะก้านด้วยการแสดงออกของไวกิ้งมันดูน่ารักไปหมดเลยอ่ะเออแล้วมันยิ่งแบบจังหวะที่แบบว่าหอมตรงนี้หอม
แล้วถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาสอนแก้หนึ่งสีด้วยนะครับ
ดีมากครับก็เลยรู้สึกว่า
และขั้นแรกเรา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 ต้องทำ center เป็นสีใดสีหนึ่งก่อนนะครับ ซึ่งมันจะเป็นรูปแบบใบพัดอย่างแบบ ผมคิดไม่ออกมันเป็นไง แต่ว่ามันเป็นอย่างนี้ครับ นี่ มันจะได้ต้องได้แบบนี้ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็
มากค่ะ
เก็บสีเหลืองนะครับ
สิ่งหนึ่งที่เราพูดในรอบออดิชั่นอยู่เรื่อยๆคือเราอยากเห็นตัวตนของคุณเราอยากเห็นธรรมชาติของคุณเราอยากเห็นว่าคุณเป็นยังไงวันนี้ไวกิ้งทำโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆคือได้เห็นการแสดงบนเวทีได้เห็นในเรื่องของการร้องร้องเพลงดีมากอยู่แล้วนะคะแต่ว่าในเรื่อง
นี่ครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากรู้สูตร pyraminx
โอ้ โหร้องไปด้วยโชว์ไปด้วย
เดี๋ยวคุณผู้ชมคอมเมนต์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกอีกคลิปหนึ่งนะครับ
ทำดูได้เป็นธรรมชาติพี่กบชอบ เก่งมาก